เคยได้ยินชื่อวากิววัวขนแดงกันบ้างปะเขาบอกว่าเป็นวัวสายพันธุ์วากิวญี่ปุ่นลักษณะเด่นก็คือมีเนื้อสีแดงมากกว่าไขมันแทรกเพราะฉะนั้นจะมีรสชาติความอร่อยนุ่มหอมหวานเป็นพิเศษและวันนี้พามากินสาขาแรกในไทยมาเปิดที่เซ็นทรัลพาร์คชั้น
ปุ่น เพราะ เข้า
ห้า โคไบกินซ่าชาบูชาบู บรรยากาศภายในร้านโปร่งโล่งเห็นบรรยากาศโดยรอบ อาหารที่นี่จะเป็นเซตมีทั้งยากิสุกี้หรือว่าจะเป็นข้าวหม้อและด้วยความที่เป็นร้านดังมาจากโตเกียว วัตถุดิบเลยดูพรีเมียมและน่ากินมากๆ เปิดมาที่เมนูอากะอูชิ เป็นสลัดชาบูที่มีน้ำซอสราดมาพร้อมวาซาบิ ต่อด้วยเมนูเนื้อย่างเย็น เป็นเนื้อที่สไลด์มาแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มของทางร้าน เนื้อสัมผัสมีความเย็นเข้ากับตัวซอสได้ดี มาต่อที่เมนูไฮไลท์สุกิยากิชิ้นเนื้อคือดีมากเสิร์ฟพร้อมไข่ยามาอิโมะเทคนิคการกินคือกินไปทำไปเติมน้ำซอสแบบคลุกคลิกบอกเลยว่าฟินมาก
เสิร์ฟ เติม
พลาดไม่ได้กับจิ้มไข่ยามาอิโมะเฮ้ยความอร่อยที่แตกต่าง ที่เป็นไฮไลท์เลยข้าวหน้าเนื้อในหม้อดาชิ ในหม้อจะมีทั้งเนื้อตุ๋นแล้วก็เนื้อสไลด์อร่อยไม่ต้องพูดถึงแต่เทคนิคอีกอย่างคือกินแบบใส่น้ำสั่งหนึ่งเมนูได้ถึงสองแบบใส่ข้าวพองใส่ผักโรยนี่แหละต้นตำรับของญี่ปุ่น
ความ สั่ง
มาต่อที่เมนูเนื้อทาท่าปาดเข้าไปกับขนมปัง มันได้รสออกหวานของเนื้อแล้วก็น้ำสลัดท้ายด้วยเมนูของหวานวาราบิโมจิใครอยากกินเมนูวากิววัวขนแดงเจ้าแรกในไทยต้องมาที่นี่เลยโคไบชาบูชาบูอาจอยู่เซ็นทรัลพาร์คชั้นห้า
จี ร้าน